Ethernet หรือว่า LAN ในปัจจุบันเนี่ยการใช้ความเร็วขนาด 10 กิกะบิตจะเป็นมาตรฐานไปแล้ว แต่ปัจจุบันความเร็วสูงสุดใน Ethernet เนี่ยเช่นของบริษัท Mellanox ขึ้นไปถึง 400 กิกะบิตไปแล้ว การใช้ Switch ขนาด 10 กิกเป็นมาตรฐานที่ทุกคนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้แล้ว แล้วก็มันมีราคาไม่แพง วันนี้เนี่ยเราจะมาดูอุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นของบริษัท MikroTik 10 Gigabit Ethernet Switch ซึ่งสามารถ manage ผ่านคลาวด์ได้สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น CRS305-1G-4S บวก IN คำว่า IN เนี่ยคือว่าสามารถ supply จ่ายไฟได้ผ่าน PoE MikroTik เนี่ยเป็นบริษัท network ของประเทศเลตเวียเนาะหลังๆเนี่ยก็จะเห็นบางรุ่นผลิตในประเทศเลตเวียเลย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างคุ้นเคยอยู่แล้ว MikroTik เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ซึ่งราคาค่อนข้างเข้าถึงได้ง่าย จะมีรุ่นใหม่ๆออกมาตลอดเวลา การใช้งานสำหรับบริษัทขนาดเล็กและบริษัทขนาดกลางเนี่ยต้องบอกว่ามีความเสถียรสูงพอสมควร อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Ethernet เนี่ยความเร็ว 10 กิก อันนี้คือยังไม่ได้เปิดเลย เปิดมาเนี่ยครั้งแรกเราก็จะเจอคู่มือมันซึ่งอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นคู่มือซึ่งอาจจะ อธิบายทั่วๆไปเพราะส่วนใหญ่คู่มือฉบับเต็มเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบ PDF ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านเว็บไซต์ องค์ประกอบต่อมาเนี่ยก็คือตัว power supply ซึ่ง power supply ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขนาดรองรับโวลต์ฝั่งขาเข้าได้ตั้งแต่ 100 ถึง 220 โวลต์ ซึ่งก็สะดวกดีนั่นหมายความว่าก็ใช้ power supply ตัวเดียวเนี่ยไม่ว่าประเทศคุณจะใช้มาตรฐาน 110 โวลต์หรือ 240 โวลต์ก็ตาม output ก็จะเป็น 24 โวลต์ 800 มิลลิแอมป์อันนี้เนี่ยคือกรณีที่เราใช้เป็น power supply เนาะแต่ว่าเราสามารถใช้ PoE ได้เพื่อจ่ายไฟให้มัน อุปกรณ์เนี่ยอย่างที่บอกไปมันค่อนข้างกระทัดรัดมากเลยจะสังเกตว่าขนาดเนี่ยก็เท่ากับฝ่ามือพอดีเลยนะขนาดเล็กกระทัดรัดมาก พอร์ตเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีพอร์ตเนี่ยแค่เพียง 4 พอร์ตเท่านั้นตัวเนี่ยเป็นโลหะ ตัวอุปกรณ์เนี่ยเป็นโลหะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่อง DC 1 และ DC 2 สามารถจ่ายไฟได้ 2 Input เลยทีเดียว และที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่บอกไปด้านหน้าเนี่ยจะเป็น PoE in คือจ่ายไฟได้ด้วย PoE ค่อนข้างสะดวกกรณีที่เราต้องการที่จะติดตั้งในจุดที่อาจจะไม่มีไฟ 220 โวลต์เนาะมันก็จะค่อนข้างสะดวกในการเดินสาย ตัวพอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ตชนิด SFP บวกซึ่งรองรับความเร็วเนี่ยก็คือเราจะต้องซื้อ transceiver มาเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็น transceiver มาตรฐาน SFP บวกหรือว่า transceiver แบบ SFP ธรรมดา ซึ่งก็จะอยู่ที่ความเร็ว 1 กิก ถ้าเป็น SFP บวกเนี่ยก็คือ 10 กิก แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีเครื่องหมายเตือนเนาะอุณหภูมิอาจจะสูงก็เป็นตัวนี้จัดการเรื่อง power supply ด้านในแล้วก็สถานะของพอร์ตแต่ละพอร์ตก็คือ 1 2 3 4 แล้วก็ power on แล้วก็น่าจะเป็น maintenance นะคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็ปุ่ม reset สำหรับราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยราคาเข้าถึงง่ายมาก เพราะว่าราคาเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 4,000 ปลายๆเนาะแบงค์เทา5ใบมีทอนนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในส่วนซอฟต์แวร์มีอะไรบ้าง สำหรับการเชื่อมต่อหรือว่า first time setup ก็คือตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีค่า default ของ IP คือ 192.168.88.1 แล้วก็ใช้ username ก็คือ admin อันนี้เขาก็จะระบุไว้ในเอกสารเหมือนกันสำหรับ quick startup guide เนาะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่นำเข้าจากประเทศลัตเวียเลยนะ ก็คือมีเฉพาะ power supply ที่ผลิตในจีน ซึ่งก็ค่อนข้างแปลกใจอยู่ไม่ใช่น้อย แต่ว่าก็โอเค เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับการ setup วันนี้เนี่ย เราจะ setup อุปกรณ์โดยใช้ transceiver ของ TP-Link Omada ซึ่งเป็น transceiver ซึ่งมีราคาพันต้นๆ แล้วก็เป็น transceiver ซึ่งแปลง SFP บวกให้เป็น Ethernet เราเรียกว่าเป็น 10 base T วิธีการติดตั้งค่อนข้างง่าย เราก็สามารถที่จะดึงอันนี้ออกมานะดึงตัวบล็อกอันนี้ออกมาแล้วก็ดูขั้วให้มันตรงกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าด้านในเนี่ยมันจะเป็นตัวรับเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเนาะเราก็ใส่ลงไป แล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเสียง ที่มีความรู้สึกได้ว่าโอเค มันก็เข้าล็อกมันละ ซึ่งวันนี้เราจะทดสอบโดยการใช้ transceiver นะเราเรียกว่า transceiver ซึ่ง transceiver เนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันมีหลายแบบและหลายความเร็ว ก็คือจริงๆ ไม่ได้หลายความเร็วหรอกความเร็ว1กิกะบิตแล้วก็ความเร็ว 10 กิกะบิต หัวและท้ายเนี่ยจะต้องตรงกันถ้าเป็น Fiber optic แต่ว่าถ้าเป็น transceiver ซึ่งเป็น 10 base T เนี่ยหรือแปลงเป็น Ethernet เนี่ยฝั่ง Switch เนี่ยก็จะรองรับหลายความเร็วขึ้นอยู่กับสเปคของตัวอุปกรณ์เช่น1กิก 2.5 กิก 5 กิกแล้วก็ 10 กิกก็ได้ด้วย เราก็จะใช้ 2 ตัวเพื่อเป็นการทดสอบ อันนี้ก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึง แต่ถ้าเป็นไฟเบอร์เนี่ยมันก็จะมีระยะค่อนข้างใกล้เคียงกัน คือจะไม่โผล่ออกมาเยอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ setup ผ่านตัวซอฟต์แวร์กัน สำหรับโมเดล CRS305-1G-4S+IN เนี่ย IP Startup เนี่ยอาจจะเล็กไปหน่อย ถ้าทุกคนมองเห็นในคู่มือเขาจะระบุไว้ก็คือว่า 192.168.88.1 ให้เราเซต IP เป็นคลาสเดียวกันจาก PC ก็อาจจะเป็น 192.68.88.2 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้อย่าให้ชนกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ connect เข้าไป ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อให้ดู ส่วน username กับ password เนี่ยสำหรับบางรุ่นเนี่ยอาจจะเป็น user และไม่มี password แต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะพิมพ์มาให้ในคู่มือเลย ก็คือจะเป็น user ตามที่ระบุแล้วก็เป็น random pass number อย่างที่เราเห็น ก็ต้องใช้ password ตัวนี้ในการ connect เข้าไปครั้งแรก หลังจากนั้นเราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยน password ให้เป็นสิ่งที่เราต้องการ หลังจากเราใส่ username password แล้วเนี่ยเข้ามาในเว็บ interface ของมันแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัว interface เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากรุ่นเดิม คือตัวกราฟิกเนี่ยจะดูเรียบง่ายในแบบฉบับดั้งเดิมก็จริง แต่ว่าเราเรียกว่าตัวเมนูอะไรเนี่ยค่อนข้างสวยงามขึ้น เข้ามาปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราก็จะเห็นว่า SFP plus 1 plus 2 plus 3 และ plus 4 4 port เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วก็ตัว bridge แล้วก็ตัว Ethernet ตัวที่เราเชื่อมต่อก็จะมี หลังจากนั้นเนี่ยตัว interface list แล้วก็ Ethernet เนี่ยเราก็จะเห็นเมนูอย่างที่บอกไป ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเมนูใกล้เคียงกับของเดิม ซึ่งก็เป็นชนิดพอร์ต